โรงเรียนก่อนนะคะ
น่ารักอะไรขนาดนี้ลูก ยูยูไหว้สวัสดีพี่เลี้ยงออนไลน์ บอกหนูไปโรงเรียนก่อนนะโบกมือลาพี่เลี้ยงออนไลน์ก่อนเข้าโรงเรียนวันแรกทำเอาพี่เลี้ยงออนไลน์ใจหายกันไปตามๆกัน เมื่อได้เห็นคลิปสุดน่ารักของยูยูที่ยกมือไหว้พร้อมกับพูดกับแฟนๆว่าหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ เห็นมาตั้งแต่อยู่ในท้องมาตอนนี้โตเป็นสาวแล้วกำลังจะเข้าสู่รั้วโรงเรียน และแล้ววันสำคัญก็มาถึงในวันเปิดเทอมของยูจิน ไปวันแรกถามว่าพร้อมไปโรงเรียนไหมดูจากอาการของเต้ายูยูมีรอยยิ้มที่เรียกได้ว่าทั้งน่ารักแล้วก็สดใส จนทำเอาหลายคนที่ได้เห็นใจฟูกันไปตามๆ เพราะเหมือนได้เห็นการเติบโตของเต้ายูจิน และยิ่งตอนที่ถามว่าถ้าเกิดว่าไปโรงเรียนแล้วจะคิดถึงมามีไหม ซึ่งยูจินก็บอกคิดถึงแต่ยูยูก็อยู่คนเดียวได้ ตัวแค่นี้เก่งมากลูก
มีพี่ๆถามว่าอยู่ยุไปเรียนน่ะจะคิดถึงหมามีไหม
คิดถึงแหละว่าอยู่เรียนคนเดียวได้
เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักเกินเบอร์จริงๆ โมเมนต์ล่าสุดก็ทำเอาหลายคนเอ็นดูหนักมาก เมื่อคุณแม่กำลังนั่งทำผม แต่สาวน้อยก็ไม่ปล่อยให้บรรยากาศเงียบเหงา ทั้งคุยทั้งเล่าทั้งเมาส์มอย คุยเก่ง feel เหมือนเพื่อนสาว จนคุณแม่เองก็ยังอดยิ้มตามในความน่ารักสดใสของลูกสาวไม่ได้ แต่ใดๆก็คือแม่เจนเขาสอนลูกมาดีมากๆ เตรียมความพร้อมก่อนไปโรงเรียน เรียกได้ว่าไปโรงเรียนก็ไม่มีอะไรต้องห่วงเลย เพราะว่ายูจินเขาซักซ้อมมาดีแล้ว และก็ยิ่งเพิ่มความน่ารักคูณ2นั่นก็คือตอนที่ยูจินไปบอกกับป๊าป๊ายิวถึงเตียงว่าหนูกำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะ แค่นี้ก็ฟินจนใจพองโต แต่แค่นั้นก็ยังไม่จบ เพราะว่าก่อนออกจากบ้านยูจินก็ยังไม่ลืมทำหน้าที่พี่สาวที่แสนดี ก้มไปจุ๊บลาน้องจาย่าบอกลาน้องสาวก่อนไปโรงเรียนอีกด้วย ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ
เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ
และเมื่อถึงโรงเรียนแล้วก็ยิ่งทำเอาคุณแม่น้ำตาจะไหลแทน เพราะว่าเต้ายูจินไม่มีการร้องไห้เลยสักแอะ แถมยังเดินเข้าห้องเรียนด้วยความมั่นใจสุดๆ ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นก็ยิ่งเอ็นดู และก็ยังชื่นชม ตัวแค่นี้เก่งมากๆ ถ้ากลับมาถึงบ้านแล้วคงจะมีเรื่องให้เมาท์มอยมาฝากพี่ๆแน่นอน และถ้าเพื่อนลูกทั้งยิวแล้วก็เจนนี่นั้นทุ่มสุดๆอยู่แล้ว ทั้งบ้านหลังงามที่สร้างไว้ให้ลูกๆ ราคาหลักร้อยล้านบาทที่เพิ่งเข้าอยู่ไปได้ไม่นาน ออกรถคันใหม่เพื่อรองรับครอบครัวที่ขยับขยายมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งตอนที่เจนนี่แล้วก็ยิวได้พาลูกสาวคนโตน้องยูจินไปเข้าโรงเรียนอินเตอร์ชั้นนำไปซื้อชุดนักเรียนและก็อุปกรณ์การเรียน ซึ่งเจนนี่ก็ได้เล่าให้ฟังว่าได้ตัดสินใจเลือกโรงเรียน Harrow International School Bangkok ให้กับน้องยูจิน โดยที่ตนเองกับสามีนั้นก็ใช้เวลาในการเลือกโรงเรียนนานมากๆ เพราะว่าพยายามหาที่ดีที่สุดให้กับลูก และสุดท้ายก็เลือกเป็นที่นี่ ซึ่งในวันที่ไปลองชุดนักเรียน น้องยูจินก็ดูอาการตื่นเต้น คุณแม่เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหล และคนที่ดูจะตื่นเต้นและก็ภูมิใจในตัวลูกสาวมากที่สุดก็คงจะเป็นพ่อแม่นี่แหละ เพราะว่าเลี้ยงลูกสาวมาตั้งแต่แบบเบาะจนตอนนี้น้องกำลังจะเข้าโรงเรียนแล้ว พูดได้คำเดียวเลยว่าเพื่อลูกทำได้ทุกอย่างจริงๆ และแม่เจนนี่ก็ได้พูดถึงค่าเทอมลูกสาวไว้ในคลิปด้วยว่าประมาณหลักแสนแต่จำไม่ได้ว่ากี่แสนให้ทุกคนไปหาข้อมูลดู และจากข้อมูลค่าเทอมของโรงเรียน Harrow International School Bangkok ค่าเทอมอยู่ที่ราวๆ 29,500 บาท ไปจนถึง 999,600 บาทต่อปี แต่ถ้าเป็นเพื่อนลูกแล้วทางครอบครัวก็พร้อมที่จะควักจ่ายอยู่แล้วจ้า